สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับการคาดการณ์เกี่ยวกับ11ตัวจริงก่อนเกมในเกมคืนนี้ครับที่เราจะพบกับไบรตันนั่นเองนะครับมีการคาดการณ์ออกมาอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรอชมกันนะครับสำหรับแผนแรกครับที่สื่ออย่าง MEN คาดการณ์กันออกมาครับก็จะมีในรายของโอนาน่า เดนเลิฟ มาติเนสที่เอริก เทนฮากมีการ confirm นะครับว่าทั้งคู่ลงเล่นได้แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยนักข่าวคนแรกเนี่ยเขามองว่าแบ็กซ้ายยังคงเป็นดาโลนะครับทางฝั่งขวาก็เป็นวันวิซาก้ากองกลางก็มีคาเซเมโรเอริกเซนแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับชุดเดิมส่วนแนวรุกครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครับก็คือแรดฟอร์ดประจำการเหมือนเดิมแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็น่าจะเป็นฮอยลุนนะครับฝั่งขวาเป็นฟากุนโดเปสตรีนะครับนี่คือแผนแรกส่วนแผนที่2ครับผู้รักษาประตูเหมือนเดิม4แนวรับเหมือนกับแผนแรกกองกลางอาจจะมีการขยับเอาบรูโน่ขึ้นไปเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับแล้วก็ใส่แม็กโทเมนีลงมาเป็นกลาง3คนก็คือแม็กโทเมนีคาเซเมโรเอริกเซนนะครับแล้วก็มีในส่วนของศูนย์หน้ารวมไปถึงปีกซ้ายเหมือนเดิมครับก็คือแรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยลุนเหมือนกับแผนแรกนั่นเองแผนที่3ครับก็จะเหมือนกับแผนแรกเลยนะฮะคืออันเดียวกันเลยนะครับแนวรับกองกลางตัวรุกเนี่ยเหมือนกับแผนแรกนะครับโอเคน่าจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับที่สื่อท้องถิ่นแล้วก็สื่อส่วนใหญ่คาดการณ์กันออกมานะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับในเรื่องของ11ตัวจริงในเกมวันนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็ต่อเนื่องกันในประเด็นของจาดอนซานโชนะครับจากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้มีการนำบทสัมภาษณ์บางส่วนของเอริก เทนฮากที่มีการพูดถึงจาดอนซานโชไปบ้างแล้วนะฮะให้รับฟังกันทีนี้มันก็มีการปล่อยบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมกันออกมาอีกแบบเหมือนกับอีกฉบับหนึ่งแล้วกันอีกสื่อหนึ่งนะฮะซึ่งนักข่าวก็ถามนะครับว่าคุณเนี่ยจะมีการส่งจาดอนซานโชลงสนามตอนไหนนะครับเมื่อไหร่อะไรอย่างไรนะครับเทนฮากก็ตอบนะครับว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เราเนี่ยมีเกมในวันเสาร์นี้เป็นเกมที่ใหญ่นะเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมลงสนามอีกหลายนัดและผมเองเนี่ยก็อยากขอโฟกัสเกี่ยวกับประเด็นนี้มากกว่าซึ่งในเรื่องของจาดอนซานโชมันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือการเตรียมทีมนั่นคือสิ่งที่เขาเนี่ยหรือว่าเทนฮากเนี่ยต้องการทำมันนะฮะมันเป็นเรื่องของทีมแล้วก็สโมสรเท่านั้นนะครับ นี่คือคำถามแรก นักข่าวเนี่ยก็จี้ไปอีกนะครับว่าการที่ทีมเนี่ยไม่มีทั้งเจดอนซานโชแล้วก็แอนโทนีคือขุมกำลังเนี่ยมันจะมีผลกระทบด้านลบอย่างไรกันบ้างเทนฮากก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าภาพรวมเนี่ยนักเตะโอเคมากเลยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องเจอปัญหาแบบเนี้ยในระหว่างฤดูกาลอยู่แล้วอย่างเช่นนักเตะได้รับบาดเจ็บหรือมีเรื่องของเหตุผลอื่นๆที่ทำให้ไม่สามารถลงสนามได้ดังนั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องสร้างขุมกำลังขึ้นมาซึ่งขุมกำลังของเราเนี่ยมันก็มีดีอยู่แล้วส่วนคนที่พร้อมลงสนามเนี่ยก็มีในเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะลงไปแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาผลงานออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับนักข่าวถามไปอีกนะครับว่าคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับเกี่ยวกับสิ่งที่จาดอนซานโชมีการโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับเหมือนกับเป็นการท้าทายการคุมทัพของคุณหรือเปล่านะครับซึ่งเทนฮากก็ตอบแบบเลี่ยงๆเช่นเดียวกันนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้วก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องดังกล่าวด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยมีเกมที่ต้องเอาชนะทุกอย่างมันคือเกี่ยวกับเกมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมทีมณปัจจุบันนะฮะเราเนี่ยต้องมีการเตรียมทีมกับชุดนักเตะในตอนนี้นะครับเราต้องคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีสมาธิกับนักเตะที่พร้อมลงสนามที่เป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ยังจี้ไม่หยุดนะครับก็มีการโยงไปที่ประเด็นที่เจดอนซานโชพยายามอธิบายว่าหรือว่ามีการโพสต์ว่าคุณเนี่ยเป็นคนโกหกคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับเทนฮากบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผมเลยเหมือนกันนะครับมันเป็นเรื่องของทีมแล้วก็สโมสรซึ่งผมเนี่ยก็ขอทุ่มทุกอย่างไปที่การทำงานที่ดีที่สุดในเกมพบกับไบรตันนะครับแล้วก็ตอนนี้เจดอนซานโชมีการลบโพสต์ดังกล่าวบนโซเชียลมีเดียของเจ้าตัวแล้วนะฮะแต่เขาเนี่ยได้ขอโทษคุณหรือยังซึ่งเทนฮากก็มีการเลี่ยงประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะถามมาก็ตอบแบบคล้ายๆแบบเดิมนะครับว่าผมไม่คิดว่าประเด็นเรื่องนี้มันสำคัญนะผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือผมเนี่ยต้องเตรียมทีมของผมดังนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมทำนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยเตรียมทีมอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมใส่ความทุ่มเททั้งหมดให้กับนักเตะที่พร้อมเป็นตัวเลือกนะฮะซึ่งตอนนี้เจดอนซานโชยังไม่พร้อมไงนะครับแล้วก็ความรู้สึกนะครับที่เอริกเทนฮากอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการคอมเมนต์ของเจดอนซานโชนะครับที่มีการคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยเทนฮากรู้สึกอย่างไรนะครับซึ่งเทนฮากเขาก็มองออกมานะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวได้แต่อย่างที่ผมพูดไปครับก็คือเขาเนี่ยไม่พร้อมเป็นตัวเลือกดังนั้นเขาจึงไม่สามารถมีส่วนร่วมกับผลงานแล้วก็ผลลัพธ์ของทีมได้นั่นเองนักข่าวก็ที่ไปอีกเรื่องหนึ่งครับว่าคือเจดอนซานโชเนี่ยอยู่ในฐานะนักเตะนะครับแต่ว่าการกระทำของเจดอนซานโชหลังเกมพบกับอาร์เซนอลหลังจากที่เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นการกระทำที่สมควรหรือเปล่านะครับเทนฮากคอมเมนต์อีกรอบหนึ่งนะครับว่าในฐานะสโมสรแล้วก็ในฐานะทีมของเราเนี่ยเราต้องรับมือกับเรื่องดังกล่าวแต่ก็มันเป็นอีกครั้งครับที่มันไม่ได้มีความสำคัญต่อเกมที่เรารออยู่ตรงหน้านั่นคือสิ่งที่ทางเทนฮากคอมเมนต์แบบคล้ายๆแบบเดิมทุกคำถามนะฮะสำหรับสโมสรแมนยูเราเนี่ยมีการเสีย2 ออปชั่นในตำแหน่งปีกขวา มันสร้างปัญหาให้กับผู้จัดการทีมในการจัดทัพหรือเปล่า เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมนะครับว่าเราเนี่ยมีตัวเลือกหลากหลายนะในตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่กังวลเรามี option ที่สามารถส่งลงเล่นในจุดนั้นได้นะฮะนักข่าวถามเรื่องของการตอบคำถามของเอริกเทนฮากครับหลังจากจบเกมพบกับอาร์เซนอลนะฮะซึ่งทำไมทางเอริกเทนฮากถึงได้มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็โยงไปที่เจดอนซานโชโดยตรงนะครับเทนฮากก็กล่าวออกมานะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรงมาโดยตลอดนะครับคุณต้องเก็บเรื่องราวเอาไว้อยู่ภายหลังนะแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ซึ่งเมื่อผมเนี่ยโดนคำถามผมก็ตอบไปแบบตามตรงนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนซื่อตรงนะแล้วก็นักข่าวก็ถามอีกนะครับว่าสิ่งที่คุณพยายามอธิบายแล้วก็พูดออกมาเนี่ยคุณพยายามสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่าส่งข้อความอะไรบางอย่างถึงนักเตะหรือเปล่าเทนฮากก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมนะครับผมอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับทีมเท่านั้นนักเตะแต่ละคนภายในทีมนั่นคือสิ่งที่ผมพูดออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็คือพยายามเลี่ยงตอบนะฮะสำหรับเอริกเทนฮากนะครับคำถามแต่ละคำถามแล้วก็คำตอบแต่ละคำตอบเนี่ยเทนฮากตอบได้แบบครบถ้วนเนาะแต่มันก็เป็นการเลี่ยงเรื่องของคำตอบโดยตรงที่สื่อไปถึงเรื่องของเจดอนซานโชนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบมีการพูดถึงเจดอนซานโชหรือว่าชื่อของเจดอนซานโชออกมาในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะพูดถึงเกี่ยวกับทีมการนำทีมนะฮะนักข่าวถามเจดอนซานโชเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้โอเคไหมได้รับโอกาสตอนไหนเทนฮากก็ตอบโดยตรงนะฮะว่านี่คือทีมและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมทีมเท่านั้นนะครับโอเคเคลียร์กันไปนะครับเรื่องของเจดอนซานโชเบื้องต้นก่อนนะฮะส่วนประเด็นของโซฟิอาน อัมราบัตครับอย่างที่เราทราบกันก็คือมิดฟิลด์รายนี้ก็หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับในเกมพบกับไบรตันเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเทนฮากก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเซ็นอัมราบัตเหมือนกันนะฮะเพิ่มเติมกันไปทางเทนฮากก็บอกว่าสิ่งที่เราขาดหายไปในทีมก็คือนักเตะอีกคนหนึ่งที่มีความคล้ายกับคาซิเมโร่ครับก็คือเป็นตัวรับขนาดแท้นะซึ่งคุณได้เห็นแล้วนะครับว่าคาซิเมโร่เนี่ยมีจำนวนเกมที่ลงสนามเยอะจนเกินไปเราเนี่ยต้องการนักเตะประเภทแบบนั้นเข้ามานะครับแล้วก็รวมไปถึงอาราบัตยังสามารถเล่นเคียงข้างคาเซเมโร่ได้เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากเป็นตัวหมุนเวียนแล้วยังสามารถลงเล่นคู่กับคาเซเมโร่ได้ด้วยนะครับเขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้แม้กระทั่งเป็นนักเตะในตำแหน่งวิงแบ็กก็ได้เหมือนกันหรือฟูลแบ็กก็ได้เหมือนกันนะฮะก็มีความหลากหลายในเรื่องของตำแหน่งนะครับเพราะว่าเทนฮากก็รู้จักมิดฟิลด์รายนี้มาเป็นอย่างดีอยู่แล้วตั้งแต่ร่วมงานกันที่ FC อูเทรคนั่นเองนะครับก็คอมเมนต์ประมาณนี้นะครับพอพูดถึงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะฮะมุมมองของมาร์ตินคีนโอนะครับอดีตกองหลังของทางอาร์เซนอลก็มีการมองว่าที่คาเซเมโร่ออกสตาร์ทในช่วงฤดูกาลนี้ได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการเล่นของเอริกเทนฮากนั่นเองที่เหมือนกับจับคาเซเมโร่เนี่ยทำหน้าที่ที่แบบไม่เหมาะสมนะครับมาร์ตินคีนโอนคอมเมนต์ออกมานะครับว่าคาเซเมโร่เนี่ยในช่วงฤดูกาลนี้ต้องถอยลงมาต่ำลงมาเพื่อให้คริสเตียนเอริกเซนแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยได้มีการยืนสูงนะฮะแมนยูคือทีมที่แย่ที่สุดที่ปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยเลี้ยงบอลผ่านพวกเขาเยอะจนเกินไปนะครับซึ่งคาเซเมโร่ ด้วยวัย 31 ปีครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมก็จริงแต่ว่าการที่คาเซเมโร่ต้องรับมือคนคนเดียวเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่มีเพื่อนรอบข้างในการเล่นเกมรับเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะได้เห็นว่าคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีการเลี้ยงผ่านคาเซเมโร่หลายต่อหลายครั้งและมันเกิดขึ้นในเกมที่แมนยูพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับเมื่อโอนาน่าได้บอลคาเซเมโร่ต้องถอยลงมาระหว่างคู่เซนเตอร์มันก็เลยทำให้กองกลางที่มีเรื่องของการปะทะเล่นเกมรับได้ดีของแมนยูเนี่ยอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางหรือว่ากลางสนามซึ่งมันเป็นการยืนตำแหน่งที่ห่างเกินไปแล้วก็มอบหมายในเรื่องของการแย่งบอลสกัดบอลสกัดคู่แข่งให้กับเอริกเซนแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับคาเซเมโร่หรอกถูกไหมครับจริงๆตำแหน่งบริเวณกลางสนามในการตัดเกมมันต้องเป็นคาเซแต่ว่าคาเซเนี่ยลงมาล้วงบอลต่ำไปไปยืนต่ำไปนะฮะแมนยูดูไม่ค่อยดีครับในระบบแบบนั้นในเกมที่พบกับอาร์เซนอลพวกเขาเนี่ยมักที่จะมีการวางบอลยาวแล้วหวังให้มาคารัสฟอร์ดสร้างโอกาสจากการดวลแบบตัวต่อตัวนะฮะและเมื่อคาเซเมโร่ลงมาเพื่อเป็นแบ็คคนที่3เอเดนฮาร์ก็สั่งให้มีการเติมขึ้นไปสูงโดยตำแหน่งแบ็คเนี่ยก็ต้องเติมเกมสูงเช่นเดียวกันก็คือวันบิซาก้าแล้วก็ทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับซึ่งวันบิซาก้าก็ดูที่จะระวังกับการทำแบบนั้นเพราะว่าวันบิทเนี่ยไม่ได้รับการป้องกันจากแดนกลางด้วยนะครับเวลาเติมปุ๊บก็กลัวหลุดเหมือนกันแล้วก็ไม่มีคนที่คอยสกรีนผ่านบอลเมื่อมาเตรี่เนี่ยเล่นเกมสวนกลับนะฮะลูกทีมของอาร์เตต้าเนี่ยนะฮะก็ใช้ประโยชน์จากจุดนั้นกับประตูแรกครับวันบิซาก้าเจอกับสถานการณ์2-1 คาเซเมโร่ไม่สามารถเข้ามาช่วยจัดการได้เลยนะครับบรูโน่ก็อยู่ห่างจนเกินไปเอริกเซนก็ถอยกลับมาหลังแนวทั้งที่ควรอยู่ในหน้าเขตโทษนะครับเพื่อหยุดมาร์ตินโอเดกาดสุดท้ายโอเดกาดเนี่ยก็ทำประตูได้บรูโน่กับเอริกเซนก็มีการโทษใส่กันนะฮะต่างคนต่างแบบมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปในเกมนัดดังกล่าวนะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยต้องแสดงผลงานที่ดีออกมาให้ได้นะครับโดยด่วนในเกมที่พวกเขาเนี่ยพบกับไบรตันหาสมดุลตัวเองให้เจอแล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้หากแพ้เกมนี้เทนฮากเนี่ยอาจจะเจอเรื่องของความยากลำบากหรือว่าวิกฤตครั้งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับเรื่องของบทวิเคราะห์ของมาร์ตินกินโอเนี่ยผมว่าน่าสนใจในจุดนี้นะฮะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับที่มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับระบบการเล่นเกมรุกเกมรับการจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆที่มันยังดูแบบหลวมๆไปหน่อยในซีซั่นนี้นะครับโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกดมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ